ใกล้ถึงแล้ว น้ำดื่มน้ำ ร้อนๆเลยครับ มีร่องมีอะไรบอกครับคนเดินได้ใช่ไหมครับ เอาไปวางที่ข้างในเลย
เหวี่ยงไม่ได้เลยครับเหวี่ยงไม่ได้เลยครับเหวี่ยงไม่ได้ไหมเหวี่ยงไม่ได้
มีคนครับ นี่เลยครับเอาเดี๋ยวน้ำ รอรับ บัง น่าจะหมดละ หมดละ น้ำมีอยู่น้ำมีอยู่ว่าน้ำ เดี๋ยวเราเช็คอีกทีนึง เฉพาะน้ำครับตอนนี้เฉพาะน้ำ เพราะว่าข้างหน้าข้าวก็ต้องออกแบบข้างหน้าเยอะครับเรา
ข้าวยังมีไหมครับข้าวยังมีไหม
ข้าวไม่มีแล้วครับเอาถ้ามาได้เดี๋ยวผมจะเข้าตรงนี้ต่อถ้ามีข้าวนะ ตรงนี้มีอีกก็ไม่รู้ข้างหน้า
ขอบคุณนะครับ
เพราะว่ารถผมเข้าได้ไง
ครับผม
ตรงนี้
มาไม่ครับ
รถหน่อยเช็คซ้ายขวารถหน่อย
ได้ครับรอเลยครับเดี๋ยวยกให้ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ มาเลยมาเลยน้อง ยังไม่มีครับ เดี๋ยวทยอยมานะพี่นะ
ฝั่งนี้ไม่ได้อะไรเลย ซอยนี้
ครับทยอยมาทยอยมา
เขาไม่ได้อะไรกันเลย
ไม่ก็เดี๋ยวไปเวียนกัน เข้ามานะซอยครับซอยไม่ซอยหนึ่ง แล้วค่อยออกมาทางนี้ก็ได้เดี๋ยว
ขอบคุณมากเลยลูกขอบคุณมากเลย อันนี้สีเขียวที่ช่วยยกของให้หมดได้ไหม